นี่คือผลงานของเด็กบ้านเรานะครับ ผลงานของเด็กบ้านเราศาลานาศิลานะครับ ที่กำลังฮิตในตอนนี้นะครับ จักรยาน ตัวยาวนะครับ จักรยานตัวยาว มีเบรกไหมนะมีเบรกไหมเบรกดิไม่มีเบรกโอ้ <laughs> นี่คือจักรยาน นี่คือผลงานของเด็กบ้านเรานะครับ เชื่อมเองนะครับ เชื่อมเอง <laughs> ไม่มีเบรกนะ แต่ก็ยังไม่มีเบรกก็ไอหินมันอยู่ปอไหนนะ ผลงานของเด็กป .5 นะครับ เชื่อมเองนะครับ คิดเองนะครับ คิดเองเชื่อมเองแล้วก็ทำให้จักรยาน <laughs> ยาวนะครับ ยาวขึ้น ก็ไม่มีอะไรมากครับ หลักการก็แค่เชื่อมต่อเพลาให้มันยาวขึ้น แล้วก็มีโซ่ขับเคลื่อนที่ยาวขึ้นนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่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 ว่าเป็นเทรนด์ใหม่ของบ้านศาลานาศิลาเลยครับอันนี้ใครขี่นี่
ยุเบรกก่อน
มีเบรกไหมนะมีเบรกไหม
ทางนู้นเบรกทางนู้น
มีเบรกไหมไหนวันนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยเร็วขอสัมภาษณ์หน่อย อันนี้รถใครนี่รถน้าบ่รถใคร
รถพี่
รถพี่บ่พี่ทำเองบ่เขาผลิตเองวะนี่โอ้เดี๋ยวขอดูนะครับเนี่ย <laughs> อ้าวนี่นะครับ
รถมันนี่
<laughs> ความเท่ของรถผลิตโดยเด็กป .5 นะครับ เชื่อมเองเขาเชื่อมเองวะนี่
อีกอันนึงของใครไอที่ไปเคลียร์ เขาไม่ปิดมันเชื่อมเองเหรอ
ใครเชื่อมให้
ใครเชื่อมให้ล่ะ ไหน เปิดอันนั้นที่ไอปิ๊กเคลียร์มันเชื่อมเองใช่ไหม
นี่รถจักรยานนี่นะใครทำรถจักรยานพี่เนาะทำบ่
อ๋อพี่ปิ๊กเชื่อมเอง
พ่อเนาะทำไปนึกว่าเป็นเด็กเท่านั้นก็ไม่ใช่ก็เป็นผู้ปกครองนะครับ
พี่ปิ๊กก็จะทำ